สวนมะนาวหลังบ้าน ปลูกมะนาวไว้สี่ต้น สำหรับร้านคอนเฟิร์มคอฟฟี่ ดกมากปีนี้ มะนาวสี่ต้นไว้สำหรับ ทำเครื่องดื่ม ในร้าน ฝนตกทั้งวัน อากาศดีที่ศรีสะเกษ ว้าว สวนมะนาว ดกจริงๆ